สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ อ้อได้ทำการบ่มลูกกอใต้เอาไว้นะคะ แล้วก็รากกำลังแทง เวลาที่เราได้เมล็ดลูกกอมานะคะเพื่อน เราเอาเมล็ดลูกกอสาดน้ำสาดน้ำใส่ให้เปียก เสร็จแล้วเราก็เอาลูกกอที่เปียกแล้วเนี่ย ห่อลงไปในถุงพลาสติกอย่างนี้นะคะเพื่อน พอเราห่อลงไปในถุงพลาสติกแล้วปุ๊บ สักพักหนึ่งลูกกอมันก็จะเริ่มทยอยแทงราก แต่ว่าแต่ละอันมันจะแทงราก ไม่ไม่ช้าเร็วต่างกัน อันไหนที่แทงรากก่อนเราก็คัดออกมา ฝังลงดินก่อน วิธีการนะคะ กรอกดินปลูกใส่ถุง ซีรูนะคะ ฝังลูกกอ ที่มีรากแหย่ลงไป วางไว้แค่นี้นะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ แล้วก็รอมันงอกออกมาเป็นต้นได้เลย ซึ่งเวลาที่เราเก็บตัวที่งอกรากแล้ว นะคะชำลงถุงก่อน ตัวที่ยังไม่งอก บ่มต่อค่ะเพื่อน เอาน้ำสาดใหม่นะคะ เปลี่ยนถุง เอาน้ำสาดใหม่ ห่อถุงสักสองชั้นไม่ให้โดนแดดนั้นเพื่อนตั้งไว้ที่ร่ม สักพักมันจะทยอยงอกรากไปเรื่อยๆ พออันไหนงอก เราก็เอามาชำ ลงถุงนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ออเดอร์ลูกกอปักใต้กันเข้ามา อยากได้เป็นเมล็ดพร้อมเพาะ หรือว่าอยากจะได้เป็นต้นกล้าพร้อมปลูก ติดต่อมาได้ที่อ้อ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ เอ ยู เอ็น จี เอส เอ อาร์ เอ ศูนย์ เก้า อ่านว่าอังสราศูนย์เก้ากับเมล็ดพันธุ์กอปักใต้ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามเป็นกอเดือยนะคะ สวัสดีค่ะ